หมดสิ้นแล้วเมื่อครั้งหลังผู้เขียนเดินทางผ่านไปในตัวเมืองของจังหวัดหนึ่งที่ไม่ได้ไปมานานต้องพิจารณานึกถึงครั้งแรกเมื่อสมัย40กว่าปีผ่านมาแล้วบ้านช่องข้างถนนปลูกต้นไม้หลังคาสังกะสีหรือจากอย่างดีก็กระเบื้องนึกปรงถึงสิ่งที่ไม่มีอะไรแน่นอนเที่ยงตรงคงเดิม ทุกอย่างเกิดขึ้นดับไปแม้สังขารของคนก็เปลี่ยนแปลงครั้งนั้นผู้เขียนยังหนุมแน่นแข็งแรงแต่บัดนี้เข้าสู่วัยชาราบ้านเมืองสมัยก่อนยังไม่เจริญแต่บัดนี้เปลี่ยนแปลงจนผิดรูปผิดร่างจำไม่ได้เพราะสิ่งเก่าๆหรือถอนไปหมดมีแต่สิ่งก่อสร้างใหม่ๆขึ้นมาแทนสมัยเรายังเห็นมีรถมา้าลากวิ่งไปมา รับผู้โดยสารในเมืองมาสถานีรถไฟบ้านช่องก็สร้างด้วยไม้ส่วนมากชั้นเดียวผู้คนยิ้มแย้มเข้าหากันมีชื่อว่าเมืองคนซื่อผู้เขียนยังจำได้ว่าสถานียังมีโรงแรมสองชั้นทาสีเขียวเขียวยาวตามถนนเข้าเมืองเมื่อก่อนผู้เขียนโดยสารรถไฟจวนจะถึงสถานีตัวเมืองก็มีพวกโรงแรมต่าง ส่งคนตัวแทนขึ้นรถไฟไปลงคอยขึ้นรถขบวนมาจากกรุงเทพคอยต้อนรับคนเดินทางมาพักที่โรงแรมที่ตนทำงานอยู่ทางก็อวดความดีและคุณภาพของโรงแรมแต่ละแห่งและเชิญให้ไปพักทั้งอ้างว่าโรงแรมผมห้องน้ำห้องพักสะอาดไม่ไกลจากสถานีถ้าคุณจะไปต่อรถเช้าก็ไม่ต้องรีบร้อน แต่ละโรงแรมต้องลงทุนใช้คนขึ้นรถไฟมาดักหน้าคอยต้อนรับแขกที่จะเดินทางผู้เขียนเดินทางครั้งแรกก็ไม่รู้ว่าโรงแรมไหนดีเพียงใดเมื่อเห็นคนมารับเป็นเด็กวัยรุ่นพูดจาเพราะนอบน้อมก็บอกให้รู้ว่าฉันไม่ชอบที่พักที่มีผู้หญิงจุนจ้านเอะอะต้องการพักที่สงบเงียบ,เ,ยบเด็กหนุ่มก็บอกว่า โรงแรมที่พักของเรานั้นสะอาดสะดวกไม่มีผู้หญิงอย่างว่าหรอกครับผู้เขียนก็บอกว่าคิดดูก่อนเดี๋ยวจะตัดสินใจความจริงผู้เขียนก็อยากจะพักโรงแรมนี้แต่ไม่อยากผูกมัดด้วยคำพูดเมื่อชายวัยรุ่นผู้แทนโรงแรมเดินผ่านไปถามคนอื่นเพื่อจะต้อนไปพักโรงแรมที่ตัวทำงาน แล้วก็มีชาวจีนเป็นผู้แทนโรงแรมเข้ามาส่งภาษาจีนแต้จิว๋วอย่างน้ำไหลไฟดับแกคิดว่าเราเป็นคนจีนแต่ความจริงเท่าที่แกพูดยืดยาวนั้นผู้เขียนรู้เพียงสองคำคือคำว่าเท่าโลกกับคำว่าแคจันเท่านั้นนอกนั้นไม่รู้เรื่องผู้เขียนก็ได้แต่ยิ้ม คิดว่าหน้าตาท่าทางของเราคงจะเป็นจีนมากกว่าไทยจีนผู้แทนแคะจันเมื่อเห็นพูดกับเท่าโลกคนนี้ผิดเสียแล้วก็เริ่มเปลี่ยนเป็นพูดไทยว่าคงจะพักที่ผมนี้สบายจริงๆห้องลีผู้เขียนก็แกล้งกระซิบกระซาวว่านี่จาวโบมีไหม แกทำตาลุกยิ้มอย่างถูกใจว่ามีสาวสๆสวยๆจริงๆข้าพเจ้าก็บอกว่าดีแล้วว่ายังไม่พักหรอกเท่าแก่คนนั้นเกเห็นว่าแกต้อนไม่สำเร็จเสียเวลาเปล่าก็รีบไปชักชวนคนอื่นต่อไปเมื่อรถไฟกำลังจะใกล้สถานีจวนย่ำคำําแต่แสงอาทิตย์ยังจ้าเพราะเป็นเดือนเมษายนเด็กวัยรุ่นก็เข้ามาถามว่า คุณจะไปพักโรงแรมเราไหมครับผู้เขียนก็ตอบว่าตกลงเด็กถามผมว่าคุณมีกระเป๋ากี่ใบครับผู้เขียนยกนิ้วแทนคำพูดและชี้ไปที่บนหิ้งไว้ของบนรถไฟเพราะเสียงจอแจเมื่อรถจะเข้าจอดชานชลาสถานีเห็นผู้คนมายืนรอรับที่สถานีรถไฟมากมายในสถานียืนโบก ธงสีเขียวให้รถผ่านมาจอดโดยสะดวกผู้เขียนไม่มีใครมารับที่รถไฟจึงไม่ได้สนใจผู้อื่นเดินผ่านเด็กหิ้วกระเป๋านำหน้าออกจากสถานีไปเมื่อ <okay. S 1> <AU> มาถึงโรงแรมซึ่งอยู่ไม่ห่างจากสถานีนะักเด็กก<ม>็จัดการหยิบกุญแจจากห้องทำงานข้างล่างขึ้นไปเปิดห้องชั้นบนซึ่งมีระเบียงหันหน้าออกตามความยาวของถนน โรงแรมนี้สองชั้นเป็นไม้ทาสีเขียวอ่อนเมื่อไขกุญแจเปิดประตูเข้าไปแล้วก็มีเพียงโต๊ะเก้าอี้เตียงเหล็กแบบเก่าๆมีมุ้งเกี่ยวขอไว้มีหมอนหนุนหัวหมอนข้างที่นอนแฟบๆปูผ้าขาวแต่ไม่สู้ขาวสะอาดนักคล้ายผ้าดิบมีผ้าห่มสีแดงลายเส้นดำพับไว้บนที่นอนปลายเท้า ในห้องก็มีตะเกียงน้ำมนันแขวนไว้ที่ข้างฝาผู้เขียนพิจารณาดูก็เห็นว่าสภาพเหมือนโรงแรมของชาวจีนทั่วๆไปคืนนั้นหลังอาหารแล้วผู้เขียนนอนในโรงแรมของจังหวัดนี้เป็นครั้งแรกห้องน้ำข้างล่างใช้ถังเหล็กกลมๆทาสีกันสนิมสีแดงอยู่สองถังมีน้ำขุนๆชนิดน้ำบ่อมากวนสารส้ม เพราะยังไม่มีน้ำประปาไฟฟ้าใช้มีขันอลูมิเนียมสำหรับตักอาบซึ่งคงผ่านคนใช้มามากมายแล้วส่วนห้องส้วมก็ใช้ชนิดนั่งยกร้านสูงเจาะรูตรงกลางมีถังเหล็กไว้ข้างใต้ข้างล่างชนิดถ่ายเทประตูห้องส้วมก็ปิดไม่ค่อยสนิทสิ่งที่กวนประสาทที่ไม่สงบก็คือใกล้สถานี และโรงแรมก็เก็บหัวรถจักรจะได้ยินเสียงรถไฟสับรีรถสินค้าทั้งเข้าและออกในกลางดึกคืนนั้นผู้เขียนได้ยินเสียงคนร้องไห้ทางหลังโรงแรมออกไปซึ่งเป็นที่อยู่ของชาวบ้านดึกๆึกเสียงร้องไห้อย่างโหยหวนเสียงคร่ำครวญรำพันฟังแล้วเศร้าใจเช้าขึ้นผู้เขียนถามเด็กคนที่ไปรับบนรถไฟว่า เมื่อคืนนี้ได้ยินเสียงร้องไห้ไกลออกไปทางหลังโรงแรมมีเรื่องอะไรเด็กวัยรุ่นตอบอย่างหน้าตาเฉยว่าคนเป็นโรคลงท้องตายผู้เขียนนึกทันทีว่าคงเป็นอะฮิวาตะกรโรคหรือโรคหาจึงถามไปว่าตายแล้วกี่คนแล้วดูเด็กโรงแรมแสดงกริยาท่าทางไม่สนใจมากนะักตอบว่าหลายคนแล้วครับ ส่วนผู้เขียนทราบถึงความร้ายแรงของโรคนี้ว่ามีมากเพียงใดก็ไม่ค่อยสบายใจนะักจึงป้องกันร,รักษาตนเองโดยกินอาหารสุกที่ร้อนและต้มจนเดือดงดเว้นอาหารทําไว้จนเย็นและพวกผักสดดื่มน้ําร้อนที่ผ่านการต้มเดือดแล้วการอาบน้ําก็ระวังไม่ให้เข้าปากผู้เขียนเคยทราบว่าโรคนี้เกิดขึ้น กับจังหวัดทางภาคนี้ทุกปีเพราะการประปายังไม่มีจึงต้องใช้น้ำจากน้องบึงและบ่ออาบกินร่วมกันในหมู่บ้านนอกนั้นเวลาเข้าฤดูหนาวก็มักจะมีกาลโลกเกิดขึ้นแทบทุกปีภายหลังมีการแขวนธงเหลืองบอกเขตโรคติดต่อห้ามเข้าออกกักกันจนกว่าจะสงบ ทางการได้จัดยาฉีดไปป้องกันนี่เป็นเรื่องสมัย40ปีกว่าผ่านมาแล้วคนในยุคป,ปัจจุบันส่วนมากไม่รู้จักสภาพของสมัยก่อนนอกจากคนรุ่นเก่าปัจจุบันนี้บ้านเมืองเจริญมีน้ำประปาไฟฟ้าสว่างสวายมีตึกรามบ้านช่องถนนสะดวกสบายจากกรุงเทพไปถึง และมีถนนแยกผ่านไปตามจังหวัดหัวเมืองต่างๆไกลออกไปมีความสะดวกสบายในการเดินทางในยุคปัจจุบันผู้เขียนเห็นจะไม่ต้องบอกว่าจังหวัดนี้อยู่ที่ไหนจังหวัดอะไรเพราะผู้เขียนได้รับฟังมาเรื่องหนึ่งจึงอยากจะเขียนข้อความเรื่องนี้เพื่อให้เห็นกรรมดีหรือกรรมชั่วนั้นถ้าเราได้เห็นชีวิตของผู้ประกอบกรรมชั่วอย่างใกล้ชิดตลอดมา ก็จะพบว่าชีวิตของผู้ประกอบกรรมดีหรือกรรมชั่วนั้นได้ผลตามสนองและไม่ต้องถกเถียงกันว่าทำชั่วได้ดีทำดีได้ชั่วต่อไปฉะนั้นจึงได้นำเรื่องของท่านผู้ที่ให้ความคารุณาเล่าให้ฟังนั้นมาเรียบเรียงขึ้นเพราะเหตุการณ์ได้เกิดขึ้นในจังหวัดที่ผู้เขียนได้บรรยายไว้ข้างต้นแล้ว ข้าพเจ้ากับพวกได้เดินทางไปในจังหวัดชายแดนโดยทางรถยนต์เมื่อได้มาครึ่งทางก็ถึงจังหวัดใหญ่จังหวัดหนึ่งเป็นเวลาบ่ายก็ได้แวะเข้าไปหาร้านอาหารชั้นกลางในเมืองขณะสั่งอาหารอยู่นั้นก็ได้ยินเสียงร้องว่าสิ้นหมดแล้วสิ้นหมดแล้วสิ้นหมดแล้วร้องซ้ำๆจากปากของชายผู้หนึ่ง ครึ่งเมาครึ่งบ้าเหมือนคนเสียสติปากก็ร้องว่าสิ้นหมดแล้วมือก็ปาดน้ำตาที่ไหลออกมาเหมือนความคับแค้นภายในจะระบายออกมาทางปากพวกเราเห็นสภาพและกิริยาท่าทางเมามากจนเดินโซเซหมดอะไรตาอยากในชีวิตซึ่งไม่มีความหมายต่อไปเราก็มองดูด้วยความสังเวชใจ คิดว่าเบื้องหลังคงจะมีเรื่องแสนเศร้าเกิดขึ้นทำให้ชายผู้นี้ต้องทนทุกข์ทรมานทางจิตใจต้องดื่มดับทุกข์แต่มันก็เผาผลาญเพิ่มทุกข์ยิ่งหนักขึ้นอีกพวกเราเพียงแต่ผ่านมากินอาหารแล้วก็ผ่านไปฉะนั้นจึงไม่รู้เบื้องหลังชีวิตของชายผู้นี้แต่โชคดีที่มีท่านสุภาพบุรุษผู้หนึ่งอยู่ในร้าน เพื่อกินอาหารเช่นกันและเป็นผู้ที่ได้ทราบเรื่องราวของบุรุษผู้นี้อย่างละเอียดเห็นและได้ยินพวกเราวิภาควิจารถึงกฎแห่งกรรมตามความคิดเห็นเมื่อรู้ว่าพวกเราสนทนากันและสนใจเชื่อกฎแห่งกรรมท่านจึงได้กรุณาแนะนำตนเองว่าท่านเป็นผู้หนึ่งที่เชื่อในกฎแห่งกรรม ท่านได้สนทนาการได้หลายเรื่องเข้าใจกันดีและท่านได้กรุณาเล่าเรื่องชายผู้ตกเป็นทาสน้ำเมาผู้นี้ให้ฟังว่าเมื่อประมาณปีพุทธศักราช2500ชายผู้เป็นข่าวผู้นี้มีภูมิลําเนาอยู่ในเมืองเริ่มมีอาชีพขับรถประจำโรงเรียนเมื่อขับรถโรงเรียนได้ประมาณ2-3ปีคิดก้าวหน้าเปลี่ยนอาชีพใหม่ เป็นธรรมดาทุกคนก็อยากจะใช้ชีวิตให้เจริญก้าวหน้าเลยลาออกมีอาชีพใหม่เป็นผู้รับเนื้อโคโสดมาขายในตลาดอาชีพใหม่นี้มีรายได้ดีกว่าการทำงานประจำคิดว่าถ้าได้นำวัวควายไปจ้างโรงงานของทางการค่าสัตว์ค่าคงจะได้กำไรมากขึ้นเมื่อมีทุนพอก็เริ่มหาซื้อวัวควายนำไปจ้างทางโรงค่าสัตว์ ของทางการเทศบาลจังหวัดค่าไม่ต้องรับช่วงเนื้อสัตว์มาขายอีกทั้งเป็นผู้ส่งเนื้อสดไปขายส่งซิเองชายผู้นี้ค่อยๆมีฐานะดีขึ้นมีบ้านมีที่ดินของตนเองกว้างขวาง,วางใหญ่โตมีวัวควายเป็นฝูงมนุษย์ที่มีความโลภประจำสันดานซึ่งไม่มีหลักของศีลธรรมยึดเหนียวย่อม จะไม่มีที่สิ้นสุดหรือขอบเขตของความพอต่อมาชายผู้นี้ก็ลักลอบฆ่าหัวควายในบ้านของตนเองและได้นำไปปนกับที่ทางโรงงานฆ่าสัตว์ของทางการด้วยการค้าแรกๆก็รู้สึกว่าจะรุ่งเรืองดีเพราะมีรถยนต์ขนส่งเนื้อสดขายไปตามลูกค้าตามอำเภอใกล้เคียงมีรถส่งหลายคัน ตอนนี้ก็พเจ้าถามว่าถ้าเช่นนั้นคงจะไม่ได้ซื้อวัวควายที่สุดจริตอย่างเดียวคงจะมีรับซื้อของโจรที่ปล้นมาบ้างเพราะการร่ำรวยเร็วแบบนี้คงจะมีบ้างท่านผู้นั้นตอบว่าข้อนี้ผมไม่ทราบว่าจะมีดีหรือเปล่าเพราะน้ำเหม็นด้วยซากของวัวควายเรื่องนี้ทำให้หลวงตาวัดที่อยู่ใกล้ๆได้มาขอร้อง ให้เลิกทิ้งเศษจากการฆ่าวัวควายซึ่งเป็นของเสียแล้วก็เล่าต่อไปว่าการฆ่าวัวฆ่าควายที่บ้านนั้นต้องทำให้ชาวบ้านและพระสงฆ์เดือดร้อนไปตามๆกันเพราะน้ำเหม็นด้วยซากของวัวควายเรื่องนี้ทําให้หลวงตาวัดที่อยู่ใกล้ๆได้มาขอร้องให้เลิกทิ้งเศษจากการฆ่าวัวควายซึ่งเป็นของเสีย ซากวัวซากควายลงไปในบ่อและในบึงแต่ชายผู้นี้หาได้เชื่อฟังไม่คงทิ้งเศษซากของวัวควายตามที่เคยปฏิบัติตลอดมาเพราะถือว่าเป็นของมีเงินและอิทธิพลแต่ทุกสิ่งที่ไม่สุจริตกรรมชั่วย่อมให้ผลในวันหนึ่งไม่ช้าก็เร็วหลังจากชายผู้นี้ทิ้งซากลงในบ่อตลอดมา เป็นเวลา8ปีที่ทำให้ชาวบ้านชาววัดต้องได้รับความเดือดร้อนลำบากในเรื่องน้ำในบึงกรรมชั่วก็เริ่มให้ผลขึ้นแล้วก็คือคืนหนึ่งมีคนมาเคาะประตูเรียกให้เปิดชายผู้นี้คิดว่าเป็นลูกค้าที่จะมาสั่งเนื้อสดหรือพวกจำเอาเนื้อว,วัวควายมาขายเป็นประจำแต่คืนนั้นก็มาเปิดประตูออกรับ ที่คิดว่าเป็นคนมาติดต่อกลับเป็นคนร้ายชายชกันสามสี่คนมีอาวุธปืนครบมือโดดเข้ามาใช้ปืนจี้พร้อมทั้งลูกเมียเข้าปล้นและคนทรัพย์สินไปได้ประมาณสามหมื่นกว่าบาทพร้อมทั้งเข็มขัดนาของเมียและของมีค่าก็ถูกปลดไปหมดเมื่อถูกพวกโจรเข้าปล้นแล้ว ชายผู้นี้ก็นึกว่าฟาดเคราะห์ไปการค้าเนื้อสัตว์ได้ขยายกิจการกว้างขวางยิ่งขึ้นได้เพิ่มการหาไรายได้ขึ้นอีกโดยนำวัวควายที่เป็นฝุ่ง,งบรรทุกรถยนต์เข้าไปขายตามจังหวัดสระบุรีอยุธยาและกรุงเทพใหม่ๆก็มีลูกค้าเพิ่มจำนวนมากขึ้นแรกๆก,ก็เกิดผลดี เพราะลูกค้ามากผลประโยชน์ก็มีมากขึ้นตามตัวได้เงินสดจึงหวังจะรวยให้มากขึ้นซึ่งจะต้องลงทุนมากเป็นธรรมดาเพื่อจะได้ขยายขอบเขตส่งวัวควายเป็นฝูงว้างขวางออกไปมากขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างไม่เป็นของแน่นอนแรกก็ได้ผลดีลูกค้าสั่งซื้อมากก็ได้เงินสด ต,ต่อมาพวกลูกค้าที่รับบัวควายไปขายรายใหม่ก็เริ่มจะจ่ายครึ่งติดครึ่งต่อมาก็ขอเชื่อแรมเดือนพวกลูกค้ารายใหม่ๆเก่าก็ยังไม่จ่ายใหม่ก็ยังขอเชื่ออีกเงินก็ไปอยู่กับพวกลูกค้ารับไปขายส่งแล้วก็เก็บไม่ได้ต้องออกทุนแล้วก็ไปให้เชื่อ ความโลภความหวังที่จะตั้งใจว่าจะรวยใหญ่ก็ผิดหวังคงมีแต่บัญชีลูกหนี้เป็นตัวเงินแต่เงินสดไม่มีเก็บเงินไม่ได้ลูกค้าติดมากๆก็หลบหนีไปตามหาก็ไม่รู้ว่าหลบไปที่ไหนเข้าตำราว่าต้นทุนหายปลายทุนหดที่สุดเงินก็หมดต้องจำนองหรือขายฝากที่ดินบ้านเรือน จะฟื้นฟทูทำการค้าขึ้นอีกก็ไม่ไหวเพราะการรมเริ่มตามมาภัยวิบัติกำลังติดตามมาสนองพวกพ่อค้าที่เคยส่งฝูงวัวควายมาขายก็ไม่ยอมขายให้เพราะขาดเงินสดที่สุดพวกรถยนต์เท่าที่มีอยู่ก็ต้องขายเหมาไปถูกๆเพราะคนซื้อเขารู้ว่าร้อนเงินก็ต้องขายเงินได้มาก็ไม่พอใช้เจ้าหนี้ ฐานะที่เคยรุ่งเรืองก็หมดตัวโลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอนสร้างกรรมดีย่อมสนองด้วยผลดีสร้างกรรมชั่วย่อมสนองด้วยผลชั่วเป็นหลักธรรมของพระพุทธเจ้าและเป็นหลักสากลทั่วไปหนีไม่พ้นกรรมดีหรือกรรมชั่วในที่สุดเมื่อกลางเดือนมีนาคมพุทธศักราช2514 ก็เกิดไฟไหม้ขึ้นบ้านช่องโรงงานทุกสิ่งทุกอย่างที่ก่อสร้างในบริเวณบ้านไม่มีอะไรเหลือเพราะถูกเพลิงเผาผลาญจนกลายเป็นเท่าทานไปหมดแม้แต่ถังน้ำฝนซึ่งเป็นถังเหล็กสำหรับเก็บน้ำไว้กินเมื่อไฟไหม้ถูกความร้อนจัดก็ระเบิดหมดไม่มีเหลือนี่ก็ชี้ให้เห็นว่ากรรมชั่วทำให้เกิดวิบัติขึ้น เนื่องจากทำให้ชาวบ้านและชาววัดเดือดร้อนเพราะทำลายน้ำในบึงที่ชาวบ้านและชาววัดอาศัยน้ำใช้กินได้รับความเดือดร้อนแม้ตัวเองและลูกเมียก็ไม่ได้อะไรเป็นสมบัติขนหนีไฟไปได้แม้แต่เสือสักผืนหนึ่งสำหรับปูนอนก็ไม่มีนอกจากของที่ใส่สวมติดตัวอยู่เป็นสมบัติชิ้นสุดท้าย ทั้งบุตรและภรรยาก็เช่นเดียวกันมีเพียงเครื่องที่แต่งอยู่กับตัวคนละชุดเท่านั้นแต่เป็นสิ่งที่แปลกประหลาดไฟไหม้ครั้งนั้นเหมือนจะเจาะจงไหม้แต่บ้านชายผู้นี้ให้วอดวายแต่เพียงบ้านเดียวส่วนบ้านใกล้ชิดติดกันไม่มีบ้านใครได้รับความเสียหายนับว่าอาัศจรรย์ยิ่ยงนัก ความเสียอกเสียใจของชายผู้นี้ก็ถึงที่สุดทำให้นึกเสียดายทรัพย์สินสมบัติคิดแล้วมันช้ำทรมานความกรุ่มอยู่ในจิตใจจนไม่สามารถจะครองสติอยู่ได้หันเข้าหาสุราน้ำเมาเป็นที่พึ่งจิตใจก็ตกอยู่ครึ่งดีครึ่งบ้าเพราะความเสียใจใช้เวลาอยู่ใช้เวลาอยู่กับน้ำเมาตลอดวัน และระบายความทุกข์คับแค้นใจออกมาว่าหมดสิ้นแล้วซ้ำๆกันน้ำตาก็ไหลทำให้คนที่เห็นและไม่รู้เบื้องหลังชีวิตของชายผู้นี้ต่างเวทนาพากันสงสารเมื่อท่านผู้เล่าได้ติดตามเหตุการณ์อย่างใกล้ชิดตลอดมาได้รู้เบื้องหลังแล้วก็รู้ว่านี่แหละกรรมชั่วตามสนองหนีไม่พ้น ชายผู้นี้กำลังรับใช้นี่กรรมอนาคตก็ยิ่งตกตามมืดมัวไม่รู้ว่าเมื่อใดจะสิ้นสุดลงเมื่อข้าพเจ้าได้ฟังแล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้เล่าแม้จะเสียเวลาบ้างแต่เราก็ได้ตัวอย่างข้อคิดในเรื่องทำชั่วได้ชั่วและเราก็ลาท่านสุภาพบุรุษนั้นออกเดินทางต่อไปแต่เราก็ไม่ลืมเรื่อง หมดสิ้นแล้วทำให้ข้าพเจ้าอดนึกถึงเรื่องศีลธรรมกับการค้าที่เคยเขียนมาแล้วไม่ได้